พนักงานอัยการสำนักงานคดียาเสพติดนัดส่งตัวฟ้องในคดีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายอุปกิต ปาจรียางกูลสมาชิกวุฒิสภารวม หก ข้อหาได้แก่เป็นสมาชิกวุฒิสภาสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินเป็นสมาชิกวุฒิสภาร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบกันกระทำผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและมีส่วนร่วมในการกระทำใดๆไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมในกิจกรรมหรือการดำเนินการขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติคดีที่นายอุปกิตถูกกล่าวหามีพฤติการพัวพันกับขบวนการยาเสพติดและการฟอกเงินกับนายทุนมินลัดหรือตุนมินลัดชาวเมียนมาที่ถูกตำรวจไทยจับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและการฟอกเงินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอัยการสูงสุดเป็นผู้ที่มีอำนาจสืบสวนคดีนอกราชอาณาจักรได้มีคำสั่งแต่งตั้งนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีสอบสวนและคณะอัยการสำนักงานคดีสอบสวนร่วมสอบสวนและนำสำนวนไปส่งยังสำนักงานอัยการคดียาเสพติดเพื่อนำเสนอส่งอัยการสูงสุดพิจารณาสั่งคดีโดยอัยการสูงสุดพิจารณาแล้วมีความเห็นสั่งฟ้องนายอุปกิตทั้งนี้ทางด้านนายอุปกิตได้แถลงให้การปฏิเสธและต่อสู้คดีล่าสุดศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด